ไปแล้ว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 อยู่เซนโบไปแล้ว อยู่เซนโบไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาตามแม่บ้าน EP 2 กันนะคะ วันนี้เนก็จะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงตัวโปรดนะคะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงของเนไม่ใช่หมาแล้วก็ไม่ใช่แมวนะคะ คือจะเป็นตัวอะไรนั้นต้องรอดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อะไร จ๊ะเอ๋ ออกมาก่อนลูก นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเนนะคะ คือตัวตุ่นค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
น้องชื่อข้าวเหนียวนะคะ จริงๆแล้วได้มา2ตัวค่ะ อีกตัวหนึ่งชื่อหมูปิ้ง แต่ว่ามันมาอยู่ได้แป๊บเดียวมันก็ตาย เหลือแต่น้องข้าวเหนียว ซึ่งตัวอ้วนมากนะคะ ตอนนี้อายุมันก็ประมาณเกือบ1ปีแล้ว เอามาตอนสงกรานต์ ที่บ้านนี้ก็จะเลี้ยงมันกับผ้า แต่จริงๆแล้วมันต้องอยู่ในดินแต่ว่าถ้าอยู่ในดินแล้วมันจะไม่เชื่องกับเรา
เหรอฮะ
อันนี้ก็เลยเลี้ยงกับผ้า
อืม
เวลาน้องอยู่ในดินจริงๆแล้วน้องอ่ะกินพวกรากไม้
อืม
แล้วก็ผลไม้ที่หัวอยู่ในดินพวกมันอะไรอย่างเงี้ย ข้าวโพด เอ้ยแม่ ข้าวโพดไม่มี
พูดมา
เพราะว่าน้องชอบอยู่ใน ดินไง
อืม
แล้วแบบน้องอยู่ในไร่แล้วมันชอบแทะ ชอบกัดรากพืชทำลาย หัวมันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ดุร้ายนะ แต่ว่าอันนี้คือเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กป้อนนมมัน มันไม่มีแม่ เดี๋ยวสงกรานต์นี้จะไปเอามาอีก3ตัว เอามาเป็นเพื่อนน้องข้าวเหนียว เพราะว่ามันก็กำพร้าแม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็คือบ้านของ ข้าวเหนียวนะคะ บางคนอาจจะเห็นว่ามันเหมือนถังขยะ แต่มันคือ ที่เลี้ยงตัวตุ่น เทปกาวก็คือการมัน
แกบเนี่ย
ตะปีนออก
อ๋อ
เพราะว่าตอนกลางคืนมันชอบแอบออก มาแล้วมันก็ไปแทะ ตู้
ขอดูหน้าหน่อยครับ อืม
นี่อยากโชว์อันนี้
หางกุด
มันเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ชอบในตัวมัน คือขาของมัน มันเหมือนหนอน อยากตัดมันมากเลยตั้งแต่ตอนเอามา ต่อไปก็จะพาตุ่นไปเดินเล่นกันนะคะ นี่ก็คือที่พา ข้าวเหนียวไปเดินเล่นนะคะ ไปกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะพาข้าวเหนียวไปเดินเล่นริมคลองกันนะคะ
ข้าวเหนียวไปแล้ว
คลองนี้ก็จะคือริมคลองแสนแสบค่ะ
ไปกันเลย คือแสบ
ซึ่งมีทางเดิน
แสบแค่ไหนอะ
แสบไปถึงซวงเลยค่ะ น้องไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะ ไปลูกไปเดิน ไปไม่เป็นเลยจ้า เดินเล่นเดินเล่น
ไปแล้วไปแล้ว
มันวิ่งเร็วนะ
เดินแล้วไปแล้วไปแล้ว เห็นอย่างนี้วิ่งเร็วนะจ๊ะ ไปแล้วไปแล้ว
เห็นหนูตุ้ยขนาดนี้หนูก็วิ่งเร็วนะจ๊ะ
ไปแล้ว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 อยู่เซนโบไปแล้ว อยู่เซนโบไปแล้วไปแล้ว เดอะฟาสหรือเปล่าเนี่ย
ลูกนี่ กลับเข้ารัง
ว้าหมดเวลาสนุกแล้วฮะ
เนี่ย
ปีนละ
นานนาน
ปีน
ติดใจติดใจ
ดีใจอยากเล่น สวัสดีครับ
อยากออก
อยากออกอยากออก
ต่อไปนะคะ ก็จะพาน้องมาเล่นดินค่ะ ขุดดิน
แล้วปล่อยมันเล่นได้เหรอ
ใช่
แล้วถ้า
ปล่อยมันได้เลย แต่ว่าต้องเฝ้ามัน ตลอดเวลา ห้ามพลาดเลย
มันมุดดินลงไปเลยล่ะ
ไม่ เพราะว่ามันขุดไปครึ่งตัวก็ เอามันขึ้นแล้ว เพราะเดี๋ยวมัน จะแบบขุดไปแล้วมันก็ หายไปเลย ได้ทำเลแล้วจ้า
โอ้โหมุดเข้าไปไงล่ะ ฉันเข้าไม่ได้เพราะฉันอ้วนเกินไป
เดี๋ยวมันผลุบเข้าไปเลยแม่ทำยังไงวะ น้องขุดไปสักพักเดี๋ยวน้องก็จะแบบโผล่หน้าขึ้นมาหายใจ
คุณ ยังไงต่อ
แค่นี้แหละแล้วนางก็จะขุดต่อ เวลาขุดนางไม่ได้ใช้เท้านะแต่ว่านางอ่ะใช้ฟันแทะดิน
อ้าวเหรอ
ใช่แล้วนางก็นั่นแหละ ใช้เท้าหลังมันถีบดินขึ้นมา มันไม่ได้ใช้เท้าหน้า นี่ไงนางโผล่ขึ้นมาหายใจแล้ว
หมดเวลาแล้ว
นี่อ้วน ขึ้นมาเลย
ไม่ให้ไปแล้วไม่ให้ไปแล้ว
หงุดหงิดแล้วนะ ดูรูที่น้องขุด แบบเดียวเท่านั้นนะคะ เอาติดใจ ไปอีกแล้ว
ไปพอแล้วเดี๋ยวหายไปกับดิน
ไม่ให้ถ่ายแล้ว อ่ะ งับมือ
ผมโมโหแล้ว
มันอยากขุดต่อ แม่มอมแมมไหมล่ะมีแต่ฝุ่น เอาไว้ เล่นดินเสร็จแล้วก็ต้องมาอาบน้ำนะคะ ในอ่างล้างจาน นี่แชมพูของเขาเอาไปไหนนี่ก็แชมพูของเขานะคะสำหรับอาบน้ำหนูแฮมสเตอร์ค่ะหรือไม่ก็กระต่าย มันเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันก็เลยใช้ด้วยกันได้ ข้างในค่ะ ค่ะ ตะกุยใหญ่เลย อย่างจริง จะเสร็จแล้วลูก จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว อาบเสร็จแล้วก็พาน้องมาเช็ดตัว
ทำไมหัวไม่เปียกเลย
เดี๋ยวน้ำเข้าหูดูหูมันเล็กกระจิ๋วหนึ่ง สะบัดสะบัด มันหนูแฮมสเตอร์เลย น้องกำลังแต่งตัวผิวขาวจั๊ว
พูด
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาอยู่กับตุ่นน้องตุ่นข้าวเหนียว1 วันนะคะมาดู ชีวิตประจำวัน ของน้องตุ๊กตุ่น
สนจังเลย
มันซนมาก มันอยู่ไม่เฉยแล้วมันได้เล่นแล้วมันจะไม่เฉยแล้วเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อ่า
กินข้าวเหนียวไหมเอ้ย กินหมูปิ้ง เอ้ย หมูทอดไหมลูก โอ้ยน่ากินหมูทอด อยาก
นมใหญ่นมใหญ่เลย
โอ้ยอยากมาก อยากกิน